กราบสวัสดีครับ ไม่เจอกันนานนะครับ วันนี้ผมแอดมินเซลเฟอร์นะครับ กลับมารับหน้าที่สอนนะครับ วิธีการลง PESEdit 2014 Patch 4.2 นะครับ อัปโหลดนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ โดยจอร์ดเบสนะครับ ลิงก์เป็นลิงก์เมกานะครับ ซึ่งวิธีการโหลดก็เข้าไปโหลดในบอร์ดได้เลยนะครับ ที่ไม่อัพลิงก์เมกาเพราะวันทูอัพพังนะครับ นี่ครับ มีทั้งหมด 6 part นะครับ มีทั้งหมด 6 part ก่อนอื่นนะครับ สิ่งที่เราจะต้องทำนะครับ คือโหลดตัวนี้มานะครับ เข้าไปที่กระทู้DLC 5.0 นะครับ file loader อะไรพวกนี้นะครับ ยังไม่ต้องสนใจครับ คุณโหลดแค่ตัวนี้พอนะครับ DLC 5.0 นะครับ ซึ่ง DLC 5.0 เนี่ยโหลดตรงนี้นะครับ มีทั้งหมด 2 ลิงก์นะครับ เลือกเอา เดี๋ยวข้างบนลิงก์จะพังนะครับ ให้โหลดลิงก์ล่างเอาแล้วกันนะครับ พอโหลดเสร็จแล้วนะครับ ก็เก็บไฟล์ไว้ก่อนนะครับ เสร็จแล้วคุณก็มาโหลด 6 ไฟล์นี้นะครับ หรือว่าโหลดอันนี้ก็ได้นะครับ Mega Season เหมือนกันนะครับ หลังจากนั้นครับ พอโหลดเสร็จแล้วเรียบร้อยนะครับ นี่ครับโหลดเสร็จแล้วเรียบร้อยครับ แตกไฟล์นะครับ ก็จะได้ไฟล์นี้มานะครับ มันจะมีทั้งหมด 6 part นะครับนี่ครับ 1 2 3 4 5 6 นะครับ 6 อยู่ข้างบนนะครับ แตกไฟล์มาครับ ก็จะได้ แตกไฟล์มาเนี่ย ก็จะได้ตัวนี้นะครับแป๊บหนึ่งครับ ผมกดผิด นี่ครับ ก็จะได้ตัว install PESEdit 2014 patch 4.2 นะครับ อันนี้เราเก็บไว้ก่อนนะครับ เราไปที่ตัวDLC 5.0 นะครับ หลังจากที่เราได้ไฟล์มานะครับ ไฟล์จะชื่อว่า PES 2014 DLC All in One นะครับ All in One ตัวนี้นะครับ พอแตกไฟล์มาปุ๊บ เราจะได้อย่างนี้นะครับ วิธีการลงง่ายๆครับ เราให้ไปที่ My Computer ครับ ไปที่ Drive C นะครับ เราต้องไปที่Program Data นะครับ ซึ่งคอมพิวเตอร์เนี่ยไม่ได้เซตให้เห็น Program Data นะครับ เราต้องมาที่ Organize นะครับ ไปที่ Folder and Research Option นะครับ แล้วไปที่ View นะครับ หลังจากนั้นกดที่ Show Hidden File Folder and Driver นะครับ เสร็จแล้วกดโอเคนะครับ Program Data ก็ Program Data จะโผล่ขึ้นมานะครับ แต่เป็นเงาๆนะครับ กดเข้าไปครับผม เสร็จแล้วหาคำว่าโคนามินะครับ ผมจะไปรวดเร็วนิดนึงนะครับ เสร็จแล้วนะครับ เข้าไปที่ดาวน์โหลดนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ไม่ต้องทำอะไรมากครับ คุณก๊อปทั้งหมดนี้ไปเลยนะครับเนี่ยครับก๊อปอันนี้ครับทั้งยวงนะครับไอPES 24ไม่ต้องก๊อปไปก็ได้นะครับก๊อปไปลงใน Program Data นะครับเนี่ยครับก๊อปแล้วก็แทนที่มันนะครับ เป็นอันเสร็จพิธีนะครับ เป็นอันเสร็จพิธีการลง DLC นะครับ ง่ายนิดเดียวนะครับ แค่เอาไปวางทับก็ได้แล้วนะครับ หลังจากนั้นเราก็มาลง patch กันนะครับ เราก็มาลง patch นะครับเรื่องวิธีการลง patch ง่ายนิดเดียวครับ แตกไฟล์มานะครับ เนี่ยครับนี่ครับนี่รอมันโหลดแป๊บหนึ่งครับผม ไม่มีอะไรเลยนะครับ ทุกอย่างง่ายเหมือนปอกกล้วยเข้าปากนะครับเนี่ยครับ เสร็จแล้วก็กด next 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 นะครับ แล้วก็ลงไปที่เกมนะครับ ก็ปล่อยมันลงครับ อันนี้ผมคิดผมลงเสร็จแล้วนะครับ เราก็ปล่อยให้มันลงไปเรื่อยๆครับ หลังจากที่มันลงเสร็จนะครับ เราก็มาลองเข้าเกมกันดูนะครับ ซึ่ง พอเราลองเข้าเกมเนี่ย เราก็เช็คได้เลยนะครับ ว่ามันเป็น DLC ตัวใหม่หรือยังนะครับ หรือว่ายังไงนะครับ นี่ตอนนี้ก็หน้าจอโคนามิมาแล้วนะครับ ไม่มีอะไรเลยนะครับ ซึ่งการลงไม่ได้ยากนะครับ หลายคนจะไปงงไอ้ตรง DLC นะครับพอลงปุ๊บเนี่ย มันจะไม่ได้ลง DLC เนี่ย พอพลาดปุ๊บเนี่ย มันก็จะเน่ายาวนะครับ ชุดเช็ดจะพังหมดเลยนะครับ ชุดแข่งนะครับ อันนี้เราก็ปล่อยไหลตามดูไปก่อนนะครับ โอเค กล้องอาจจะสั่นนิดนึงนะครับ แล้วก็ต้องขออภัยด้วยนะครับที่ใช้มือถือถ่ายนะครับ เพราะผมสัญญาตัวเองไว้นะครับ ว่าผมจะใช้มือถือถ่ายไปตลอดกาลนะครับ ก็เมื่อกี้เป็นหน้า login นะครับสำหรับพวกแผ่นแท้ครับนี่ครับ กดเข้ามานะครับ ก็จะเป็นหน้าจอหลักแล้วนะครับ เราลองไปเช็คกันดูนะครับว่าเป็นยังไงนะครับ นี่ครับไปที่ Option นะครับ ไปที่ Option แล้วไปที่ Data Version นะครับ อ้าวไม่ใช่ครับไปผิดมือลั่นครับนี่ครับ Data Pack Detail นะครับแม่ นี่ครับ Data Version นะครับเวอร์ชัน1.12 นะครับ Data Pack 5.0 ครับนี่ครับวิธีการลงง่ายๆครับมีแค่นี้ครับ ซึ่งเราไม่ต้องไปลง patch 1.12 ให้เสียเวลานะครับ เพราะมันรวมมาใน PESEdit 4.2 เรียบร้อยนะครับสำหรับใครที่ยังไม่เคยเล่น PES 2014 นะครับ ตอนนี้ PES ค่อนข้างสมบูรณ์แบบแล้วนะครับ อยากให้ทุกคนหันกลับมาลองเล่น PES 2014 กันดูนะครับ ตอนนี้นี่ก็สมบูรณ์เต็มรูปแบบแล้วนะครับ นักเตะอะไรการเคลื่อนไหว motion ต่างๆ นี่สมบูรณ์แล้วนะครับ ดีมากเลย อันนี้ลองดูตัวอย่างคร่าวๆสัก 30 วินาทีนะครับ นี่ ลิเวอร์พูลเจอเชลซีด้วยครับ กำลังจะตัดสินแชมป์กันนะครับ
I'm John Champion, and analysing this game for us is Jim Beglin.
ใน ช่วง สุดสัปดาห์นี้นะครับ นี่ครับ นักเตะกำลังเดินจากอุโมงค์ลงสู่สนามครับ นี่เป็นฝั่งลิเวอร์พูลครับผม เดินออกมาก่อนแล้วครับ แต่ทีมเยือนหายไปไหนครับเนี่ย นี่ครับมาแล้วครับหนึ่งทีม ลองดูครับสวยงามครับ โบกมือทักทายแฟนๆครับสวยครับกราฟิกนะครับ PES 2014 ไม่เป็น2รองใครนักเตะเชลซีวิ่งออกมาแล้วครับนี่ครับจับไม้จับมือครับจอห์นเทลลี่นี่มาติด
Well, this fixture is described
นี่ครับ
on the piece of paper in front of me, at least, as a friendly.
ก็ทิ้งท้ายกันไว้ด้วยกัน เท่านี้แล้วกันนะครับ
I didn't really do friendlies myself.
ยังไงก็
I think if you go out and cross that white line, then you have to compete and you have to give it everything you've got.
มีโอกาส ไว้เจอกันคลิปต่อไปนะครับสำหรับวัน นี้ขอบคุณทุกคนมากครับ ที่แวะมาดูครับ
And I'm sure
ฝัน ดี
both sets of supporters will want to see that too today.
ราตรี สวัสดิ์ครับสวัสดีครับ
How would you categorize?